ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ 18 ธันวาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 4 กับ 8 เจาะ 40 42 เน้น 46 เจาะ 80 82 เน้น 83 ชุด 3 ตัว 648 แนวทางลาวพัฒนา ใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 50 ชุด 3 ตัว 506 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ